เฮ้ยมันขึ้นไงวะ โดนทีเดียว โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอน นี่แค่โดนทีเดียวผมกลับมาอยู่กับโพไซดอน โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่ที่ LA โดนทีเดียวผมได้ไปอยู่กับนอร์เวย์ เมาแทบตายผมได้ไปอยู่กับบอมเบย์ เมาแล้วตายผมได้ไปอยู่ที่บอมเบย์ เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อันนี้ก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะระดับโคบงโคบาลนะแล้วก็เมาก็เมาทุกคนก็ต้องไปอยู่กับยมพบาล เมาทิมทีแล้วก็อยู่ที่บางพลีเข้าวัดและเข้าว่าก็อย่าไปดูอยู่ตรงเจดีย์เมาทุกทีถ้ามึงไปอยู่สุพรรณบุรี เมาแล้วตายก็ต้องไปดูที่ปัตตานี ไปเซ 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 ดูดปุ๊นเดินเซ โอละเฮ โอละชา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 ดูดปุ๊นเดินเซแล้วก็โอละเฮ โอละชาชาชา นานนานเจอกันที นานนานเจอกันทีเสียงเพลงเพราะดีเพราะว่ามีกัญชา
พอ